คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงยุค New Normal นะคะยุคของการปรับตัวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหลาย ๆ คนอาจจะมีงานหลักแล้วอยากจะมีงานเสริม มีงานเสริมแล้วอยากจะให้งานเสริมของเราเนี่ยนะคะ มันทำรายได้ให้ แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ด้วยยุคเศรษฐกิจด้วยอะไรต่างๆ มากมาย เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำงานของเรา หรือธุรกิจของเราค่ะ วันนี้ค่ะเราจะได้ประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยถ้าเราปรับไปแล้วเราจะได้อะไรจากตรงนี้ค่ะ วันนี้เรามีผู้รู้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการปรับตัวการทำธุรกิจกับเราค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณกฤษเจริญดำรงชัยกุลประธานกรรมการ 20 Hour Coffee Corporation ค่ะ
ครับ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกฤ
กาแฟนะ
ษเจริญ
ขาดไม่ได้นะ
ครับ
ใช่นะคะพูดถึงเราเห็นตู้กาแฟใช่ไหมกาแฟ
ค่ะ
ครับ
เราก็ขาดไม่ได้ทุกวันเหมือนกัน
ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องราวของกาแฟ
ครับ
หนูเรียนถามนิดนึงว่าทำไมเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนธุรกิจในยุคดิจิทัลแบบนี้ด้วยอะคะ
จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เราทำวิจัยมาตั้งแต่แรกว่า
ค่ะ
กาแฟเนี่ยจริงๆบ้านเราเนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับคนก็ดื่มเยอะแต่ว่าเหตุผลที่ในยุคประมาณ3ปีหลังมาเนี่ยคนดื่มกาแฟเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงว่าวิธีเดิมๆในการดื่มกาแฟแบบเดิมๆในบ้านเราก็ยังเหมือนแบบเดิม
ค่ะ
นะครับแต่พอในยุคนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคนก็และยิ่งโควิดมาด้วยนี่เรื่องใหญ่เลยคนก็กลัวเรื่องการสัมผัสการอะไรต่างๆกันมากมายนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นทางบริษัท 24 ชั่วโมงก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้
ค่ะ
ก็เลย ผลิตกาแฟขึ้นมาแต่สำคัญที่สุดคือการที่มีกาแฟทุกคนก็มีกันหมดแต่สำคัญที่สุดคือเครื่องมือที่เราจะมาช่วยในยุคดิจิตอลอย่างเงี้ยที่จะไม่ให้คนสัมผัสมากและให้คนสามารถใช้งานได้สะดวก
ค่ะ
ทำยังไงนะจึงเป็นที่มาของการที่เราคิดค้นนะครับ
อืม
ตู้กาแฟนะครับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับ
อ๋อ ก็ตามยุคตามสมัยเนาะแม่ผัดไทยเนาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยากทานกาแฟเนี่ยถ้าชงเองชงเองไม่อร่อยก็ต้องเดินไปซื้อตามร้าน พอเดินไปซื้อตามร้านบางทีก็ไม่มีเวลาไปจุดๆนั้น
ค่ะ
นี่ก็คือสร้างความสะดวกสบาย
อืม
ใช่ครับ
ให้กับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟ
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เหมาะกับยุค
ครับ
New Normal เลยนะคะในช่วงนี้
แน่นอนเลยเพราะว่าจริงๆในธุรกิจที่มันมีการแข่งขันสูงนะครับในธุรกิจที่ทุกคนก็ต้องปรับตัวหมดนะครับดังนั้นวันนี้หลายหลายธุรกิจ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลงนะครับบางธุรกิจก็ขึ้นอยู่กับว่า timing ยังไงแล้วใครจะปรับยังไง
ค่ะ
งั้นเราเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าถ้าเราไม่ปรับนะครับ ในยุคนี้เนี่ย
อืม
ตายแน่ๆนะครับเพราะเรามองเห็นว่าธุรกิจปัจจุบันเนี่ยเราต้องปรับตัวอย่างแรงนะครับดังนั้นที่มาของธุรกิจของที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับเราให้ทันกับเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันเพราะคนก็เริ่มหวาดกลัวเริ่มอะไรต่างกันมากมายใน
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ยุคนี้นะครับ
ถ้าพูดถึงคำว่าธุรกิจอะค่ะหลายคนอาจจะมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคำว่าธุรกิจเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับคนทั่วไปหรือว่ามันมีบทบาทยังไงกับชีวิตประจำวันของคนทั่วไปบ้างอะคะ
จริงๆคอนเซปต์ของธุรกิจที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราตั้งใจที่อยากจะเป็นเหมือนเครื่องมือให้กับคนทั่วๆไป
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นนักธุรกิจทั่วไปนะครับ
อ๋อค่ะ
คนที่เป็นชาวบ้านเป็นอะไรต่างๆที่ก็สามารถที่จะมีธุรกิจนี้ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับที่สามารถเอาธุรกิจเล็กๆของเราเนี่ยของเราทำเป็นรูปแฟรนไชส์
ดีจัง ค่ะ
เขาสามารถเอาไปใช้ในเอาไปทำธุรกิจกับครอบครัวกับอะไรต่างๆได้นะครับ
ใช่เพราะว่ากำลังมองอยู่เนี่ยนะ
อ๋อดีจังเลยแม่
ใช่ครับ
คะว่าปัจจุบันอาชีพไม่ใช่แค่ธุรกิจเปลี่ยนนะ
ครับ
ค่ะ
อาชีพวิถีชีวิตก็จะเปลี่ยนจากคนที่เคยไปออฟฟิศเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เนี่ยพี่ว่าอีกหน่อยในอนาคตงานฟรีแลนซ์ก็จะมากขึ้นคือทำ
อืม
ครับ
เป็น job job
ค่ะ
แล้วก็งานเกี่ยวกับการค้าขาย
อืม
ค้าขายของตัวเองคือทุกคนเป็นเถ้าแก่ได้
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
ถูกไหมคะอันนี้เป็นหลักความคิด
ต้องครับถูกต้องครับ ครับ
อา
เพราะว่าเห็นตู้แล้วเนี่ยบอกว่าเป็นแฟรนไชส์ด้วย
ค่ะ
ครับ
ใครๆก็สามารถที่จะถ้าเราเก็บเงินสักนิดนึงหรืออะไรเราสามารถมีธุรกิจของเราวางไว้ข้างบ้านข้างตัวได้
อืม
อันนี้คือเป็นแนวทางใช่ไหมคะแต่
ครับใช่ครับ
อืม
ธุรกิจแบบนี้เนี่ยอุปสรรคของมันมันจะมีไหมคะ
ค่ะ
จริงๆถามว่าอุปสรรคมีไม่มากเพราะเนื่องจากว่าเราแก้ข้อบกพร่องอะไรเกือบจะ100%แล้ว
นี
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถ
่นะคะ
movement ไปอยู่ในพื้นที่ในชุมชนในและปัจจุบันธุรกิจของเราก็ไปเกือบ
ค่ะ
เข้าไปเซิร์ฟในทุกงานนะครับงานบวชงานแต่งงานศพงานต่างๆเพราะทั่วทุก
ค่ะ โอ
อ๋อ
งาน้มีกินกาแฟหมด
ค่ะ
นะครับ
งั้นพูดถึงความพิเศษดีกว่าค่ะหน้าตาตู้ก็คือเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ย
ครับ
หนึ่งตู้ที่ได้ไปก็คือสี่เหลี่ยมแค่นี้เลย
ใช่ครับ
ไม่กินพื้นที่เลย
ขอโทษนะคะขอไปเป็นดูใกล้ๆหน่อย
หน้ากว้าง 50 ยินดีครับ
แม่ แม่แลดูเริ่มหิวกาแฟ
คือนั่งจ้องไงคือ ไม่คือนั่งจ้องอยู่ไง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูตู้แล้วแบบคือไม่
ครับ
นี่ค่ะ
เทอะทะนะไปวางได้ง่ายๆ
ค่ะอา ค่ะ
ครับ
และอย่างที่คุณบอกว่าเวลาเรามีงานเลี้ยงบางทีเนี่ย
ค่ะ อืม
พี่ผัดขายเป็นน้ำแตงโมไง
ค่ะ
ครับ
เวลาไปงานเลี้ยงเราต้องยกอิเล็กทริกไปคือไปเสิร์ฟแต่ถ้าตู้แบบนี้ปุ๊บเราเป็นเจ้าของถูกไหมคะ
ค่ะ อื
ใช่ครับ
ผัดไทยซื้อแฟรนไชส์เรียบร้อยผัดไทยก็ให้เด็กเอาตู้ไปส่งที่งาน
ม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ขอเชิญแขกเหรื่อปลดได้เลย
ได้เลย ครับ
อุ๊ย
นะคะมา
ครับ
ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ง่ายเลยครับ
ใช่
คือวิธีการคือเรามีหนึ่งตู้เราเสียบปลั๊ก
ใช่ครับ ใช่ครับเสียบปลั๊กแล้วก็
แค่นั้นเอง ค่ะ
หลักการง่ายๆก็คือ
ค่ะ
เติมน้ำเติมผงเรามีกาแฟที่สำเร็จรูปแล้ว
ค่ะ
นะครับทุกอย่าง
ว้าว
คนที่เป็นเจ้าของตู้ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องชงไม่ต้องอะไรไม่ต้องนั่งเฝ้าไม่ต้องนั่งขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะให้ตู้ทำงานโดยอัตโนมัติเพราะเป็นเหล่านี้เป็นระบบที่เราวางไว้ให้ทำงานเองโดยอัตโนมัติเลย
อือ
ใช้ยากไหมคะ
โอ้โฮแม่
ไม่ยากครับง่ายๆ
เหรอมีคนสาธิตไหมคะ
เออ
เดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่มาช่วยสาธิตให้ดูนะครับ
อ
เออ
วิธีเดี๋ยว
า
เหรอมีพริตตี้ไหมคะพริตตี้
ลองดู มีพิตตี้
<laughs> แม่วันนี้พิตตี้ต้องยกให้
นะครับ
พริตตี้หรือพริตเตอร์คะ
แม่เลย เออนะคะเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่มาสาธิตให้ดูใช่ไหมคะ
ครับวันนี้ เดี๋ยว ได้วันนี้ผมมี ทีมผู้บริหารเรา
อ่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
มาด้วยนะครับ
ค่ะขอเชิญ
เชิญเลยค่ะ
จะได้
พีเตอร์ค่ะ
อา
นะครับ จะได้ให้ดูนะครับ
อ่าเชิญค่ะเดี๋ยว
โอ้โฮ
เดี๋ยว
หลบก่อนนะคะเชิญค่ะ
นี่
อันนี้ก็เป็น
เชิญค่ะ
นี่นี่
คุณอำนาจนะครับแล้วก็
สวัสดี
เชิญ
ทีมบริหาร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอา
สามท่าน
อืม
เดี๋ยวจะให้ลอง
เริ่มต้นเลยค่ะ
คุณนาลองดูนะครับ
สาธิตเลยค่ะ
มาผมไม่ท่านเริ่มอันนี้เลยฮะหยอดเหรียญเลยนะครับเริ่มต้น
ค่ะ
อ่า
เลยนะครับหยอด
อ๋อเริ่มต้นเปิ
เหรียญ 10 บาทเหรอ
นะครับ
ดประตูปุ๊บหยอดเหรียญปุ๊บ
10
เหรียญนี่
หยอดเลยครับ
บาท
ต้องเป็นเหรียญอะไรคะ
คุณนาฏหยอดเลยเหรียญ10 บาทนะครับ
เหรียญ 10 บาท
เหรียญ10 บาทหยอดไป
หยอดละ
พอหยอดนะฮะสัญญาณจะขึ้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราก็เลือก กาแฟได้เลยเรามีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้ชาเขียว
ว้าว
โอ้มีหลาย
อืม
ชาไทย
อย่างด้วย
มีครบนะฮะแต่ตู้หนึ่งจะใส่ได้ประมาณ3ช่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้สมมุติว่าอยากจะดื่มอะไรครับพี่
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่นะฮะก็กดเลยนะครับกดเลยปุ๊บ
นี่หนู <laughs> ค่ะ กดเลย
กดปุ๊บเครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัติชงให้เรียบร้อยนะครับและแก้วลงมาในอัตโนมัติ
ฮะ
อ๋อ
โอ้ง่ายจังเลย
นะครับ ไม่ต้องสัมผัสนะครับอันนี้ก็และความร้อนของตู้กาแฟนี้อยู่ที่
เออ
85 องศาสามารถดื่มได้เลยนะครับป้องกันโควิดได้อะไรได้นะครับเนี่ยสัญญาณเตือนแล้วนะครับแล้วก็สามารถหยิบขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
โอ้ขออนุญาตค่ะ
นี่คือกาแฟนะครับ
อ่ะอีกแก้ว
หอมม
เดี๋ยวลอง
หนึ่ง
าก
นะครับ
อ่ะค่ะ ทำอ่ะสมมติเราใช้ไม่เป็นไม่เคยใช้เลยนะ
พี่ผัดไทยหยอดเลยครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คะหยอดเหรียญนะคะ
ครับเริ่มหยอดเลยนะครับตรงนี้ครับช่องนี้ครับโอเคครับ
นี่นะคะ
แม่อร่อยด้วยพูดเลย
โอ๊ย
หยอดไปปุ๊บ
อร่อย
ปุ๊บพี่ผัดไทยกดได้เลยครับ
แม่เอาอะไร
มีอยู่ 3รส
ปัญหาคือมองไม่เห็น เอาโกโก้ดีก
โกโก้
<laughs> มี
ว่าค่ะ
โกโก้เดี๋ยวผมกดให้
โกโก้
โกโก้
นะฮะกดให้
ค่ะ
ค่ะ
ปุ๊บกดนะครับ
นี่ รอแป๊บเดียว
ปั๊บ แก้วจะลงโดยอัตโนมัติ
โอ้ยแก้ว้
โอ
แล้วก็ชงนะครับตอนนี้ชงให้เราละ
ค่ะ ส่งให้เรียบร้อยงั้นหนูถามนิดนึงถ้าสมมติว่าหนูอยากทำธุรกิจขึ้นมาหรือคุณผู้ชมที่สนใจอยากทำธุรกิจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคือเราก็แค่ติดต่อเข้าไปว่าอยากทำแฟรนไชส์
ครับ ใช่ครับ ครับ
ทางทีมงานเขาก็จะเอาตู้มาวางให้เรา
หยิบได้เลยครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็หยอดเหรียญหยอดเหรียญเสร็จปุ๊บเขาจะคำนวณกาแฟโกโก้แก้วให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ในนี้นะฮะหนึ่งตู้จะมีอยู่3รสชาติ
ค่ะ
นะครับเราจะใส่ได้เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้หรือเราจะไม่เอาโกโก้เราจะใส่ชาเขียวชาไทยได้
อืม
ดีจังเลยอ่ะ
นะครับแล้วแต่คนชอบในทำเลนั้นๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงว่าปริมาณที่ได้
อร่อยไหมฮะ
เต็มนะเยอะ
ต้องเห็นไหม
เต็ม
นะ
นี่ไม่ใช่
10 บาทนะฮะ
10 บาทเอง
ใช่
10 บาทเองนะถ้าเรา
แล้วที่ชอบแต่คือแม่เวลากดออกมาปุ๊บเรากินได้เลย
แล้วอุ่นๆนะร้อนๆ
ได้เลย
ใช่
อุ่นๆดีกว่าที่บ้านทำเองเพราะว่าถ้าทำที่บ้านเสียบปลั๊ก
อืม
ต้มน้ำชง
ใช่
ใช่
และล้างแก้วปัญหาคือขี้เกียจล้างแก้ว
เออ
ใช่
ใช่
ชนหน่อยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
โอ้โห
10 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และข่าวดีนะ
ค่ะ
ข่าวดีคือกำไร5 บาท
ต่อแก้วเหรอคะ
ต่อแก้วผู้
ครึ่งครึ่ง
โอ้ย
ครับ
เหรอคะ
คนที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เรากำไร5
โอ้
บาทต่อแก้ว
เหรอคะ
ครับ
เอาสิ
ถ้าได้ทำเลดีๆ4
เอาสิ
เดือนคืนทุน
4 เดือน
เหรอคะ
4 เดือนคืนทุน
เอาสิ
อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วอุ้ยกำไรแก้วละ5
ครับ
บาทวันหนึ่งขายได้สัก50แก้วก็โอ้โหอยู่บ้านสบายชิลไม่ต้องทำอะไร
ใช่ครับ 50 แก้ว
บรรจุไปกี่แก้วคะข้างในมีบรรจุไว้กี่แก้ว
แล้ว
วันนี้สามารถชงได้เป็นร้อยๆแก้วต่อวัน นะครับแต่ว่าแก้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ60กว่าแก้วเราเติมได้ทุก
โอ้
ค่ะ
อย่างเติมได้นะครับเติมแต่ชงได้ทั้งวันนะครับ
ค่ะ
นี่เลยเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมเริ่มสนใจแล้วถ้าสนใจแบบนี้เนี่ยต้องทำยัง
นี่
ใช่
ไงบ้างคะ
ถ้าสนใจนะครับติดต่อทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวดี
ข่าวดี
ด้วยนะ แล้วก็จริงๆ คือช่วงนี้เราพูดง่ายๆว่าเป็นช่วงที่
ค่ะ
เราทำโปรโมชั่นให้กับเพราะแฟรนไชส์เราขยายมากทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถ้าสนใจต้องรีบติดต่อด่วนเพราะมีผลิตแทบไม่ทันตอนนี้
ค่ะ โอ้โหผลิต
โอ
นะแทบไม่ทันแล้ว
แทบไม่ทั้นเลยเหรอคะต้องจองกันแล้วใช่ไหมคะ
เพราะมันเป็นเครื่องมือให้ในยุคนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้
ค่ะ ค่ะนะคะ
แต่ใครว่านะ
คุณอำนาจฝากเบอร์
ใส่นมเข้าไปด้วยก็ดีนะเผื่อเช้าๆเด็กๆพ่อแม่ว่า busy ชมไม่ทันมีบรรจุนมไว้สักปุ่มก็ดีนะคะ
เนาะ
มีฮะนมเราก็มี
ใช่
อ้าวมีเหรอคะ
มีครับ
เพราะว่าเราเปลี่ยนปุ่ม
นมร้อนมี
อ่ามีด้วย
โกโก้เป็นอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมคะ
คือใน3 ช่องเราสามารถเปลี่ยนรสชาติได้หมด
ใช่
ปรับเปลี่ยนได้หมด
ใช่ครับมีนมมีชาเขียวชาไทยเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้
นะ ค่ะ ค่ะ
บางครั้งตู้นี้บางทีไปแล้วบางคนไม่ทราบ ไม่กล้ากด
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วมีแค่เหรียญ10 ไปหยอดปุ๊บก็
อืม กดได้เลย
กดแล้วทุกอย่างมันทำงานออโต้
ครับ
ใช่แล้วเราก็หยิบแก้วออกมา
นะฮะท่านไหนสนใจก็ลองเอาไปติดตั้งนะฮะ
นะ
ท่านคะ
ครับ
แนะนำอีกนิดเดียวขออนุญาตแนะนำ
ครับ
ทำตู้แลกเหรียญอยู่ข้างๆเลยก็ได้ค่ะ
<laughs>
บางทีเดี๋ยวไปเหรียญหาไม่ได้
<laughs>
จริงนะแม่เออ
ไง เดี๋ยวให้ผัดไทยไปตั้งตู้แลกเหรียญ
จริงๆเรามี มามี
ได้ดีเหมือนกันนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่
ค่ะ
ทำง่ายสะดวกประหยัดเงินในกระเป๋าเราแต่กำไรเยอะมากเลยนะเพราะ
ครึ่งครึ่งนะ
ครึ่งครึ่งเลยนะคุณผู้ชมและที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะวันนี้ใครที่แบบว่ามีพื้นที่มีทำเลดีๆยิ่งได้กำไรดีนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เครื่องนี้ผลิตไม่ทันแล้วนะคะถ้าคุณดูรายการนี้แล้วคุณอยากจะได้เนี่ยต้องรีบโทรเข้าไปที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยคืออยากได้ต้องจองผลกำไรดีถ้าคุณทำเลดีคุณยิ่งรวยถ้าสมมติว่าเรามีแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน
ครับ
เรามีบ้านที่อยู่ติดถนนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ติดวางเลยค่ะ
หรือติดโรงเรียนหรือติดออฟฟิศอย่าง
ครับ
ได้เลยค่ะ
เงี้ย นะหรือใครที่มีงานบุญมีงานไหนที่เขาแบบว่าต้องใช้เครื่องดื่มอุ่นๆร้อนๆอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
มันสะดวกมากเลย
แล้ว
ได้ครับ
นะคะ
ก็
อืม
บางทีไม่ต้องตู้เดียวก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
เราเป็นแฟรนไชส์หลายๆตู้ก็ได้เดี๋ยวคุณอำนาจลดให้เองค่ะ
เออ ใช่ไหมคะในห้าง
ครับ
ในห้างอมยิ้มแล้ว
ใช่ครับ <laughs> สุดท้าย
<laughs>
วางไปเลยห้าตู้
ผมอยากจะฝากความมั่นใจนะครับให้กับผู้ชมที่กำลังสนใจธุรกิจนี้
ค่ะ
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 นะครับจริงๆเนี่ยของเราป้องกันไว้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เครื่องนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรทั้งหมดเราเปลี่ยนและซ่อมให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน
นี่ ว้าว
อืม
และใช้ครบ3ปีเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที
เหรอคะ
โอ้
ครับและที่สำคัญที่สุดคือที่ไฮไลท์สำคัญคือเครื่องนี้ได้รับประกันภัยจากบริษัทเมืองไทยประกันภัย
อ
โอ้
นะครับ
ื
ที่
ม
ดูแลแบบครอบคลุมแล้ว
ดูแลพูดง่ายๆเครื่องหาย บริษัทยกเครื่องใหม่ให้เลย
โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
นะครับอันนี้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ธุรกิจของท่านสามารถที่จะคืนทุนได้นะครับ
นะคะโอ้โหอ่ะคุณผู้ชมคะใครที่
หากินง่ายเขาบอกว่าคนหาคนจะกินก็หากินง่ายคนจะขายก็ขายสะดวกนะคุณผู้ชมเฮงเฮงปังปังนะคะเครื่องนี้มาแล้ว
เนาะ จะ ใช่
ครับ
ค่ะเป็นโอกาสของคุณผู้ชมแล้วนะ
นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะรีบเลยนะคะใครที่กำลังมองหาธุรกิจเสริมหรือว่าอยากจะมีเงินเพิ่มในกระเป๋าคุณได้แน่นอนนะคะถ้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณมีเครื่องนี้ไปไว้ที่บ้านของคุณนะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรและติดต่อไปนะคะเพราะว่าตอนนี้คนจองเยอะมากๆเลย
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งหมดทุกท่านมากๆเลยค่
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
เดี๋ยวสงสัยเราต้องสักเครื่องนะ
ครับ ครับ
ใช่แม่คนละเครื่องเอาจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็กาแฟอร่อยรสชาติดีด้วยมีประกันด้วยอันนี้ยกนิ้ว
อืมเนาะ ค่ะ